วง MEOVV เนี่ยนะคะเป็นวงที่มาจากค่าย The Black Label ซึ่งเป็นค่ายย่อยของ YG Entertainment ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะรู้กันว่าคุณเท็ดดี้เป็นคนคุมบังเหียน เป็นเจ้าของค่ายนี้ ชื่อ MEOW เนี่ย ย่อมาจาก My Eyes Open Wide โดยใช้ตัวอักษร
อ๋อ
วี วี นะคะ แทนตัว
W เป็นความเก๋ของเด็ก
W
Gen Z อัลฟ่า
ใช ใช่แล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูเพลง Comeback ครั้งแรกของน้องๆ กับเพลงที่ชื่อว่า
ช็อก
Toxic จาก Britney Spears ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
กูก็นึกถึงวินซี่ซัมเบียก่อนเลย
จากแมวเอาจากแมวค่ะ ไปฟังกันโลด
โอ้โห
มีความค้างคาวเหรอ
They will never
อู้
know the way I feel.
อุส
Won't
เดวิ ล
give up. But I told you what I need.
แต่ เขาดูเศร้าๆอ่ะ
Get yourself together, please.
โอ้
Got a taste
โอ
so
้
bitter. Come back talking sweet.
โอ้
Reconsider. They call me naive, but I'll find you when you leave.
Attitude เพลงแตกต่างจาก MEOW เลยอะ
Mm.
โอ้
I never read the signs, driving with no lights. Baby, I've been blind over you.
ว้าว นี่เอล่า
Guess we'll never
โอ้
จำน้องคนนี้ได้
know
โห
when it's time to go.
ดูนุ่มฟู อ่ะ
อู้
Hell is not the same without you.
ว้า Who is she?
Together we're so toxic,
โอ
but your love is something I can't lose.
้ อ๋อเพลงแบบตามฤดูเนาะหมายถึงว่าแบบฤดูกาล
อืม กำลังจะเข้าหนาว
They don't know you like I do.
อู้
โอ้
Together we're so
สวยไฟ แตกมาก
toxic, but my life is nothing without you.
เด็กแก๊งนี้มีความหมวยอินเตอร์ทุกคนเลยอะ
โห
Yeah, I know you feel it too.
อู้
The way you got me wrapped around your finger.
ว้าวเท่
ว้าว
I just wanna make the story stop.
มาก
Then again, when you hold me, I know that you're everything I want.
เอล่า
So told you I don't like it how we play fights, baby.
อุ้ยเท่ อะ
No, I should leave you, but I'ma ride or die, baby. Locked in it, all in it. I should've known, but I never read the signs.
โอ้
Driving with no lights, baby, I've been
โว้
ว้าว
blind over you.
กาวอนปะ
Guess we'll never know when it's time to go. Heaven's not the same without you.
อู้ อะไรอ่ะ
Together we're so toxic, but your love is something, something I can't lose.
มาเลย
They don't know you like I do. They don't know you like I do. They don't know you like I do.
อ๋ออันเหมือนอดีตกับปัจจุบันเลยอะ
Together we're so toxic,
เหมือนเป็นนางฟ้ามาก่อนอะ
My life is nothing
ท้องฟ้าตกสวรรค์เหรอ
without you.
วิว
Yeah, I know you feel it too. Yeah, I know you know you ain't been no angel.
โอ้ยน้องร้อง อังกฤษล้วนเหรอ
All the times you got my heart in a danger.
ใช่เพลงน่าจะเพลงอังกฤษหมดเลย
But I'm doing it too, I'm just like you. We go up and down on this roller coaster.
ว้าว
Push away when we getting closer. We say it's over, but it's you know, you know, you ain't been no angel. All the times you got my heart in a danger.
โอ้
But I'm doing it too, I'm just like you. We go up and down on this roller coaster. Push away when we getting closer. We say it's over, but it's never.
ทำไมเหลือ สี่เมื่อกี้ หายไปหนึ่ง เอาชีหลงชีหลง
อ๋อ She lost ว้าว
มี
ลึกลับอยู่นะ
เออมีความลึกลับ
อืม
มีความลึกลับซับซ้อนนะ ซึ่ง toxic ก็น่าจะเล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่
ผ่านผ่านมา
toxic เออเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเมื่อกี้เหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเขาเนาะที่เคยมีทั้งความสุขแล้วก็ความเศร้าเนาะ
อืม
เออมีช่วงที่แบบสว่างไสวแล้วก็เป็นช่วงหมดแต่ว่าปัจจุบันน่าจะเป็นช่วงช่วงช่วงเศร้าปะช่วง toxic จิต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 หน่อยปะเออ
ก็สิบ
อันนั้น gossip อืม
อืมก็
เออ
มันมันเป็น feel นั้นน่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือภาพงามมาก
เออ
เออ
ขายงานขายงานภาพเนาะขายความ landscape อันนี้คือออก
อืม
ออกมาถ่ายแบบกรุงโซลในแบบว่าช่วง
ยามค่ำ
ยามค่ำยามมืดนะ
อืมบางทีก็ดูอันตรายจังแบบเป็นแบบดูดูเป็นสาวลึกลับอันตรายเอ๊ะ
อืม
อ้าวแต่อีกสักพักไร้เดียงสาและอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบอุ๊ยไร้เดียงสาจังสักพักอุ๊ยทำไมดูเข้มแข็งทำไมดูแบบ
อืม อื ม
แข็งกร้าวทำไมดูแบบว่าลุกขึ้นสู้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
อืม
มันมีหลากหลายอารมณ์ปนๆกันก็น่าสนใจ
มี เห็นสองด้านเนาะเห็นด้านที่มีความแบบมีความเป็นนางฟ้าคาบาเล่
อืม
อืม
<laughs> ไม่มีความเป็นนางฟ้าเฉยๆนะอยู่ในห้องอยู่ในห้องในห้องซ้อมบัลเล่ต์อะไรอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านมืดๆเดินอยู่บน
เออ อ่า
rooftop
เออมีป
อืม
ใชี
ก
ปลี่
อุ้ยแต่ชอบ scene เปิดมากเลยที่เปิดมาแล้วเห็นแบบแม่น้ำเอ่อแม่น้ำฮันเห็นแม่น้ำฮันแล้วก็เห็นกรุงโซลเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าฉันแบบเป็นแบบสตรีผู้ไม่หลับไหลกำลังมองผู้คนด้วยความเหงาหงอยอะไรเงี้ยเออแล้วก็ดูมีปีกอะไรเงี้ย
หรอ เออแล้วชอบชอบเขาเรียกว่าอะไรอะดนตรีกับ
อืม
เมโลดี้เหรอดนตรีกับเมโลดี้อันเดียวกันปะมันดูเหมือนแยกกันอะมันแบบว่าดนตรีมันมีความแบบปลุกเร้าอะไรบางอย่างหนึ่งแต่แต่เนื้อร้องเมโลดี้มันดูแบบค่อยๆมันมีความ
มันก็
contrast กันอะช่วง
เพลงอะไรเนี่ย
ส่วนฝั่งนี้แหละส่วนส่วนดนตรีจะเป็นแบบ
ช่วงต้นนะช่วงต้น เออ
ตลอดเวลาส่วนเพลงก็จะ
เออมันค่อยๆค่อยๆไป
น่ะ มีความขัดแย้งแหละก็เหมือนในเอ็ม
เออเออ
วี แหละ
เออ
ภาพมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่สูงมากมีทั้งความสุขแล้วก็มีทั้งความเศร้า
เออ
อืม แต่โดยรวมก็คือถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจเป็นการ comeback ที่มีความอินเตอร์
อ่า
มากๆเพราะว่าจากที่เราฟังก็เหมือนส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม
อาจจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยอะไรเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่ามันจะไปแบบมีความ
อืม
คล้ายๆช่วงเดบิวต์ของเอ่อ Kiss of Life
อ่า
หรือว่าจะมี feel ของ Red Velvet
ทำไม
เล็กน้อยอะไรเงี้ยเออ
อะไรคล้าย
เน้นร้องอ่ะ
มี มีมีความไอ้นี่ไงมีธีมที่คล้ายกันมีความลึกลับอะไร
อืม
อ๋
ใช
เงี้ย
อ่
มีความลึก
่
า
ลับส่วนมีความอินเตอร์ก็จะไปคล้าย
อ
Kiss of Life อะไร
เออ
อ่
เงี้ย
เหมือน Red Velvet
า
เออ
เขาขายคอนเซ็ปต์
ใช่แค่คล้ายแต่ไม่ได้ซ้ำ
ทุกทุกไอ้นี่ ไม่แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีไง
ใช
เออเอ่อ
อะไรที่รุ่นพี่เขาทำไว้แล้วมันดีอ่ะมันก็ไม่แปลกที่แบบเราจะเอามาเป็นแบบแนวทาง
ก็นึกถึงแต่เพลงแต่
เออ
เออมัน respect กันได้อ่ะ
เพลงแต่แต่เพลงมีแนวทางตัวเองแต่แต่ภาพมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะว่าภาพมัน
เออ ไม่มีแหละมันไม่มีอะไรใหม่อ่ะ
เออมันไม่มีอะไรใหม่แล้วอะไรเงี้ยอืมอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาคร่าวๆน้องๆหน่อยทีละคนนะเพราะเมื่อกี้ก็เห็นหลายๆคนก็คือจึ้งจึ้งจอนะ
อืม
สวย
จริง
นี่คือเอลล่านะคะ
ว้าย
หรือว่าชื่อเกาหลีชื่อว่านาบี
นาบีผีเสื้อ
ใช่น้องผีเสื้อ
อ๋อเป็นลูกครึ่งปะ
ใช่หนึ่งธันวาคมสองพันแปดเป็นลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันนะคะเกิดที่
อ้าว
แอลเอ นะคะ สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดกาวอนเกิดอ่ายี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าเกาหลีอเมริกันอีกแล้ว
อุ้ย
เออ
เออ
อันนี้ซูอินอันนี้
มีความอ้ำพัด
อันนี้เฉียวเลยสิบสองเมษายนสองพันห้าว้ายอันนี้เป็นเมืองแดกูนะบ้านเกิดประเทศเกาหลีใต้นะ เอออันนี้อันน
อุ้ย
อันน่ะ
าอันนี้อันนา
สวย
สวย
อุ้ยส่วนใหญ่สองพันห้าหมดเลย
อุ้ย เป็นคนปุ่น
ญี่ปุ่ น
ใช่ hometown อยู่ที่โทยามะนะประเทศญี่ปุ่น
ทานากะอันนา
สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าอุ๊ย
สวยอ่ะ
เออเลเลเล
Happy birthday to you
Happy birthday to
Happy birthday
เราเป็นภาษาญี่ปุ่น
you
ไม่เป็น
<laughs>
Happy birthday to ทานากะอันนา
น้องอันนาก็ Happy Birthday ด้วยนะครับเพิ่งผ่านวันเกิดไปนะ แล้วคนสุดท้ายน้องนาริน
เออเฉียว
น้องคนนี้หน้าเขาจะโดดเด่นมากจำหน้าได้มีเอลล่ากับนารินนะที่โดดเด่นมาก
เออ
อืมหน้าเหมือนอินฟูไทยนะ
เออหน้าแบบหน้าเฉียวเฉียวอ่ะ
อืมสูง
โอ้ my god น้องเกิดปีสองพันเจ็ดนะสิบห้าสิงหาสองพันเจ็ดเกาหลีนะ
โอ้ยเป็นคนเกาหลีเล
โซ
ยโซด้วย
ใช่ อี เอ็น เอฟ พี
อุ้ยแต่น้องดูลูกครึ่งมาก
อืม
ใช่
เนาะ
วงนี้ก็จะมีเกาหลีอเมริกันอยู่สองคนปะ
อืม
สองคน
อื
แล้วก็เกาหลีเลยสองก็
ม
แล้วก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหนึ่ง
แล้วก็ญี่ปุ่นหนึ่ง
หนึ่ง นะ อ่ะอ่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เราถ่ายเสริมนะครับเพราะว่าวันต่อมาเขาได้ปล่อย performance
ว้าว
ชื่อเพลงว่า Body นะคะ
อ๋อ
ก่อนที่เราจะไปดูเพลงเดบิวต์เพลง MEOW เนี่ยเรามาดู performance Body กันก่อน
อืม
เริ่มเริ่ม
ว้าว
ดูโตมาก
เออ
โอ้ ว้าว สาวเอล่า นาริน วู้ บาดีบาดี โอ้ โอ้
เออ
หุ่นดีมากแต่ละคน ว้า
เออ
โอ้ โอ้ยผมผม ไป เย้ ก็ยังมีความเหมียวอยู่นิดนึง เออ
ตอนทำเพลงต้องสนุกแน่เลยเนาะ
เออ
มันได้ใส่ของแมวลงไปอ่ะ
เป็นไงล่ะสามเพลงสามสไตล์ เดาทางจับทางไม่ถูกกันเลยทีเดียว
อืม
นี่แค่ไตรมาสแรกนะ ของ MEOW นะ ยังขนาดนี้นะ
อ่า
เพลงต่อๆไปจะขนาดไหน ซึ่งในคอนเสิร์ตก็จะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีความหลากหลายก็จะรู้ปะเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงแบบ
อืม
joy ๆ ออกมาเต้นออกมายั่ว
อืม ฮิปฮิป
เออ hip hip หน่อย hip hop style เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพลงสุดท้ายของคลิปนี้กันค่ะ นั่น เมียว
Meow.
เออ สองพันแปดอ่ะ เอลล่า เซเล เบต
이유 없어 난 생긴 대로 chic.
นาริน
Now you speak French talking about
สองพันเจ็ด
아무리 날 불러 도 please 가는 길이 달라 can't keep up with me.
ว้าว
โอ้อาเท่มาก
เนาะ
เออ โอ
โอ้้ โอ
타기 시작했어 keep
ใส่
อุ้ยเลิศอ่ะ
burning. 홀린 듯이 dancing on the table,
คนนี้ดูเป็นน้องอะ
เอล่าสองพันแปด
table. Tell 'em I'm pulling up on site. We make 'em. We're my girls, we gon' shake some. We don't run, we don't chase 'em. Turn it up, hear that bass drum.
ชอบท่อนนี้ มาก
Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on. Bring 'em. Shake some. Break some.
เหมือนเน้นเบสหนักๆเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบเร่งเร้ามาก ว้า
I'm a mother
ว
I can do it all night.
โบชนาว
It look easy, don't it?
อุ้ย
Make 'em all tongue tied, 날카로운 side eye. 나를 이렇게 격 심이 오네.
นารินนาริน
거야하게 높이 뛰어
ชาแนลหมดเลยนะเนี่ย
닿지 않을 것 까지
ทุกคนอ่ะ
나 데려서
เชื่อมโยงกับแบรนด์ได้
I know I ain't got time.
ชาแนลหมดเลย
침묵 끝에 터지는
โอ้
แล้วลุคน้องก็เหมาะกับชาแนลมากเลยนะ
roaring. 막 타 기 시 작했어 keep burning.
อินเตอร์ไง
홀린 듯이 dancing on the table,
โอ
โ
้
table. Tell 'em I'm pulling up on site.
อ้
We make 'em. With my girls, we gon' shake some. We don't run, we don't chase 'em.
อู้
Turn it up, hit that bass drum. Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on.
โอ้
โอ้นี่รถอ่ะลุคนี้ชอบอ่ะว้าว
ว้าวนางขี่แมวหน้าหอศิลป์
Break some.
หน้าเฉียว มากเลยอะ
Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on.
เลิศย้อนมาเจอคนป่าไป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 ว้าวยายายา
อ่า อู้ อู้
โอ้ยอันนี้มันอันหลังมัน
โลด
The Black Label อ่ะก็คือค่ายลูกของ วาย จี ก็คือเอาจริงๆก็คือเป็น
อ่า
วาย จี มาก่อน ก็คือมีส่วนที่ช่วยผลักดันทำทำ
เออ
วาย จี กันมาก่อน ตั้งแต่ทู
เออ
เอ็น วัน Blackpink Big Bang อะไรเงี้ย
เออ
พอแบบว่าออกมาออกมาจากคุณหยางมามาทำค่ายกันเองอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเนี่ยก็จะได้เห็นงานเพลงแบบเนี้ย คือ MEOVV อ่ะมันอาจจะให้ความแบบไม่ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นช่วงท้ายที่เป็นช่วงที่เป็น dance break แล้วก็ปิดจบเลยเต้นให้ตายแล้วนั่งพักเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วงแรกๆก็เน้นร้อง
อ่าฮะ
เออ
ซึ่งวงนี้มีแบบมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์
ใช่แล้วได้ๆ
อืม
อืม
ก็คือการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเกาหลีดู makeup no makeup
เออเออ
เขาเรียกว่าแบบว่า
อืม
ดูใสๆดูหวานหวาน
เป็นการแต่งที่ดู
สวยใส
เออดูแต่งแต่ดูไม่แต่งคือแบบโชว์ผิวงานผิวก็คือจะแบบว่าเออจะเน้นแก้มก็จะเป็นป๊อปเดียวตรงนี้ไม่ได้แบบว่ากรีด
อืม อืม
eye อะไรให้มันดูแบบว่าแฟชั่นอะไรขนาดนั้น
เออ
ซึ่งแบบทำให้เรา remind ถึง NewJeans อะไรเงี้ยเหมือนกันที่เขาขายความแบบ
อืม
สดใสของตัวเด็กอะ
เออเออเออขายความใส
ให้ให้เขาเรียกอะไรนะขายความแบบเปล่งปลั่งขายความแบบ
อืม
วัยเขาอะ
ธรรมชาติ
อืม
เออใช่แล้วก็แบบชุดอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีบางชุดที่มันมีแฟชั่นบ้างอะแต่ส่วนใหญ่แล้วฉันรู้สึกว่ามาในโทนแบบมินิมอล
เออ
อืม
มาในโทนที่แบบ
high-end
เออ high-end แบบ
ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นเออ
เรียบโก้อะไรอย่างเงี้ยแบบน้อยแต่มาก
ถึง เออเออเออมันให้ความมันให้คำว่าน้อยแต่มากจริงๆ
เรียบแต่โก
เออแล้วแล้วดู
นะ
เออ
ฉากเฉิดก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบรก
อืม เออ
เออเออ
ดูคลีนคลีนเออ
คือดู clean คือดูแบบเป็นเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็น เอ็ม วี ใน Pinterest
เออ
เออ
เอ็ม วี ใน Pinterest หรือว่าแต่งตัวแบบ Pinterest
อืม
เอออะไรเงี้ยเวลาเรา search แบบว่าเออฉาก เอ็ม วี มินิมอลก็อาจจะเจอของน้อง
ใช่
เออ
MEOW เลย
คือเน้นเน้นสัญลักษณ์
เออ
เข้าใจว่าไม่คือไม่
เออ ขายน้อง
คือคือไม่ได้เน้นเขาเรียกคือไม่ได้เน้นงานแบบงานถมแต่แต่เน้นงานภาพจำใช่
เออ สบายต
อืม
เน้นเน้นเน้น
า
เห็นเห็นทุกคน
สัญลักษณ์
เออแบบว่าแบบมี
ใช่
ซี ไอ ของของ เอ็ม วี ที่ชัดเจนแล้วก็ใช้สีเท่านั้น แล้วก็แบบว่า
อืม
เอ้ย เอ็ม วี แบบ clean clean ทุกคนจะได้แบบว่าเห็นหน้าน้องชัดๆ ชอบใครก็จะได้แบบ
อืม
อ๋อ น้องคนนี้ เพราะบางทีอ่ะ
เออ
บาง เอ็ม วี อ่ะหรือบางวงเงี้ยเขาแต่งหน้าจัดบางทีเราจะจำไม่ได้ในแบบ เอ็ม วี แรกนึกออกปะเอ็ม
อืม
วี แรกๆเราเฮ้ยน้องคนนี้ใครแล้วนะ
เออเออ
จำไม่ได้แต่น้องที่ใส่ชุดแบบนี้อะไรแต่อันนี้คือ
มองไม่ค่อยชัด
จำได้หมด
เห็นเลย
อืมเห็นเลยว่าใครเป็นใครหลายคนน่าจะสนุกนะมึง
อืม
ทุกคนร้องเงียวเงียวเงี
อืม
เนี่ย
ยวเงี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 ยวพร้อมกันแล้วทุกคนมีเงียวของตัวเองอ่ะ
เงียวเงียวเงียวเช็คซ้ำ
ทุกคนมีคีย์ของตัวเองนึกออกปะมันน่าจะสนุกนะ
อืม ใช่ นั่นแหละแล้วส่งเสริมความมั่นใจเนาะความมั่นใจของเด็ก gen ใหม่อะไรเงี้ยเพราะค่อนข้างเป็น gen ใหม่จริงๆนะเกิดแบบ
สองพันห้า
สองพันห้า สองพันเจ็ด สองพันแปดอ่ะคือแบบอยู่แค่เนี้ยแล้วแบบทำได้ขนาดเนี้ยซึ่งน้องน้องน้องที่เป็นเขาเรียกน้องที่อายุมากสุดก็น่าจะแค่ยี่สิบเองสิบเก้ายี่สิบเองอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออคือเด็กแบบว่าต่ำกว่ายี่สิบอะไรเงี้ยอืม
เออคนละ gen กับเราไปสองรุ่นแล้วมั้งไม่ใช่ซีแล้วด้วยนี่ว่า
ใช่แต่ เออแต่แต่ด้วยความที่ vision ของวงมันทำให้วงดูโตนะหมายถึงว่าไม่ได้ดูเป็นเด็กอ่ะ
อ่า
คนไทยเรียกน้องน้องว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะเหมียวปะ
เหนียว
หรอน้องเหมียวอย่างเงี้ยหรอ
เหนียวไปเลยอ่ะ
เหมียวปะอืม
เออ
เออก็เป็นกำลังใจให้ MEOVV ด้วยเมียวเป็นกำลังใจให้น้อง
เหนียว
MEOVV ด้วยอันนี้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปแกะกล่องใหม่ล่าสุดของอ่าเคป๊อปเลยซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกเป็นอนาคตเคป๊อป
ค่ะ อ่
โอ
เอ
า
้
อ
ก็รอดูผลงานน้องต่อไปนะในในปีหน้าน่าจะเอาจริงละปีสองพันยี่สิบห้าแล้วน่าจะเอา
อ่า เอาจริง
อันนี้ชิมลางก่อนชิมลาง
จริงแล้ว ใช่
feel
เออ
เออ
ชิม
กูชอบเพลง
ก็เป็นความสนุกสนานของวงการ เคป๊อปที่แบบว่ามีวงใหม่ เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ค่ายค่ายก็เป็นค่ายค่อนข้างที่จะเป็นค่ายลูกค่ายใหม่ด้วย
อืม
ที่กำลังมาแรงมากๆนะคะเหมือนเดิมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์แชร์ Subscribe
กด กด และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ